นับเป็นข่าวดีที่ทำชาวไทยและชาวกัมพูชาเฮลั่นเลยค่ะ เมื่อทางพิพิธภัณฑ์อเมริกาเตรียมส่งคืนโบราณวัตถุ 16 ชิ้น ที่ถูกโจรกรรมมาอย่างผิดกฎหมาย แต่อย่างที่รู้กันดีว่าของโบราณบางชิ้นก็มาควบคู่กับความเชื่อความลี้ลับที่ยากจะพิสูจน์ โดยนายดักลาส แลดฟอร์ด พ่อค้างานศิลปะชาวอังกฤษที่ถูกตั้งข้อหาโจรกรรม ได้มอบโบราณวัตถุจำนวนหนึ่งที่อยู่ในการครอบครองให้กับลูกสาวชาวไทย นั่นคือคุณนวพันธ์เกรียงศักดิ์ซึ่งเธอเปิดใจว่าเคยเจอดีเกี่ยวกับรูปปั้นเหล่านี้มาแล้ว คุณนวพันธ์ได้เล่าถึงความทรงจำในวัยเด็กว่าการวิ่งเล่นในที่พักอาศัยที่เต็มไปด้วยโบราณวัตถุนั้นเป็นเรื่องต้องห้าม ทั่วทุกมุมในอพาร์ตเมนต์ของคุณพ่อที่กรุงเทพล้วนเต็มไปด้วยรูปปั้นเทพแบบเขมร ช่วงเวลาที่จะเข้านอนใบหน้าอันเศร้าสลดของรูปปั้นจะเป็นภาพหลอกหลอน และสิ่งที่เธอมักจะพูดกับคุณพ่อก็คือ รูปปั้นพวกนี้มันเดินได้ในตอนกลางคืน ภายหลังจากนายดักลาสเสียชีวิต คุณนวพันธ์จึงตัดสินใจยกคอลเลกชันที่ตกทอดมาจากบิดาให้กับทางการกัมพูชานั่นเองค่ะ